กล้อง Fujifilm X S สิบ มีระบบ auto focus ที่มีประสิทธิภาพ สามารถโฟกัสได้รวดเร็ว ศูนย์จุดศูนย์สอง วินาที และยังโฟกัสในที่แสงน้อยได้ถึง ลบเจ็ด อี วี เมื่อใช้งานร่วมกับเลนส์ Fujinon เอ็กซ์ เอฟ ห้าสิบ มิล เอฟ หนึ่งจุดศูนย์ อาร์ ดับเบิลยู อาร์ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันครับกล้อง Fujifilm X S สิบ มีระบบโฟกัส สาม รูปแบบด้วยกัน โดยสามารถปรับรูปแบบได้ผ่าน Q Menu ระบบโฟกัสแบบ เอ เอฟ เอส จะเป็นระบบโฟกัสแบบครั้งเดียว เมื่อล็อกโฟกัสแล้วหากมีการเปลี่ยนระยะระหว่างตัวกล้องและตัววัตถุ ตัวกล้องจะไม่มีการเปลี่ยนระยะโฟกัสตาม ระบบโฟกัสแบบ เอ เอฟ เอส เหมาะกับการถ่ายวัตถุที่ไม่มีการเคลื่อนไหว หรือถ่ายบุคคลที่ไม่มีการเคลื่อนไหวเข้าหาหรือออกจากตัวกล้อง ระบบโฟกัสแบบ เอ เอฟ ซี จะเป็นระบบโฟกัสอัตโนมัติแบบต่อเนื่อง เมื่อล็อกโฟกัสแล้วหากวัตถุหรือตัวแบบมีการเคลื่อนที่เข้าออกจากตัวกล้อง ตัวกล้องจะทำการเปลี่ยนระยะโฟกัสให้อัตโนมัติ ระบบโฟกัสแบบ เอ เอฟ ซี เหมาะกับการถ่ายภาพวัตถุหรือบุคคลที่มีการเคลื่อนไหว ระบบโฟกัสแบบ เอ็ม เอฟ ระบบนี้ผู้ใช้จะต้องหาโฟกัสด้วยตัวเอง โดยการหมุนวงแหวนโฟกัสที่ตัวเลนส์โฟกัสแบบ เอ็ม เอฟ เหมาะกับการถ่ายภาพซีนที่ระบบออโต้โฟกัสไม่สามารถทำงานได้ หรือต้องการควบคุมระยะโฟกัสให้คงที่ เมื่อใช้ระบบโฟกัสแบบอัตโนมัติ เราจะสามารถเลือกรูปแบบกรอบโฟกัสได้ สาม รูปแบบ โดยโยกที่ตัวโฟกัสเลเวอร์หรือจอยสติ๊ก แล้วหมุนแป้นคำสั่งด้านหลังเพื่อเปลี่ยนขนาดของกรอบโฟกัส หรือเปลี่ยนรูปแบบของกรอบโฟกัสอัตโนมัติ โฟกัสแบบ Single Point จะเป็นโฟกัสแบบขนาดเล็ก สามารถปรับขนาดได้ หก ขนาด เหมาะกับการถ่ายภาพที่เน้นจุดโฟกัส โฟกัสแบบโซน เป็นโฟกัสขนาดกลาง สามารถปรับได้ สาม ขนาด เหมาะกับการถ่ายภาพวัตถุที่มีการเคลื่อนไหวเล็กน้อย โฟกัสแบบ Wide Tracking จะมีการทำงาน สอง รูปแบบด้วยกัน เมื่อใช้งานระบบโฟกัสแบบ เอ เอฟ เอส ตัวกล้องจะทำงานเป็นแบบ Wide กรอบโฟกัสจะมีขนาดใหญ่เหมาะกับการถ่ายภาพทั่วไป เมื่อใช้ระบบโฟกัสแบบ เอ เอฟ ซี ระบบโฟกัสจะทำงานแบบ Tracking หรือติดตามวัตถุ เหมาะกับการถ่ายภาพวัตถุที่มีการเคลื่อนที่ สำหรับระบบโฟกัสในงานวิดีโอนั้นมีให้เลือกด้วยกัน สาม รูปแบบ โดยสามารถเข้ามาตั้งค่าได้ที่เมนู จากนั้นเลือกไปที่เมนู เอ เอฟ เอ็ม เอฟ Setting เลือกไปที่ Focus Mode จะมีเมนูให้เลือก สาม ตัวเลือกด้วยกันคือ Single เอ เอฟ หรือ เอ เอฟ เอส Continuous เอ เอฟ หรือ เอ เอฟ ซี Manual Focus หรือ เอ็ม เอฟ สำหรับโฟกัสแบบ Single เอ เอฟ หรือ เอ เอฟ เอส อาจจะใช้งานไม่ได้เมื่อเปิดใช้งานโฟกัสใบหน้าและดวงตา เมื่อใช้โฟกัสแบบอัตโนมัติจะสามารถเลือกรูปแบบกรอบโฟกัสได้ สอง รูปแบบด้วยกัน รูปแบบ Multi ตัวกล้องจะเลือกจุดโฟกัสให้อัตโนมัติ รูปแบบ Area รูปแบบนี้เราจะสามารถปรับขนาดและเลือกจุดโฟกัสได้ด้วยตนเอง สำหรับการโฟกัสใบหน้าและดวงตา สามารถใช้งานได้ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอ โดยการกดเข้าไปที่เมนู เลือกไปที่ เอ เอฟ เอ็ม เอฟ Setting จากนั้นเลือกไปที่ Face Eye Detection Setting เลื่อนไปที่ Face Detection On แล้วเลือกคำสั่งรายการที่ต้องการ ตัวเลือก Eye Off เพื่อโฟกัสใบหน้าเพียงอย่างเดียว ตัวเลือก Eye Auto เปิดโฟกัสดวงตาโดยตัวกล้องจะเลือกดวงตาให้อัตโนมัติ ตัวเลือก Right Eye Priority โฟกัสดวงตาข้างขวาของแบบเป็นหลัก ตัวเลือก Left Eye Priority โฟกัสดวงตาซ้ายของแบบเป็นหลัก